ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนสิงหาคมนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนสิงหานี้ต้องบอกว่าคุณจะมีการงานที่ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนค่อนข้างดี มีการให้คำปรึกษาที่จะทำให้งานของคุณนั้นราบรื่นไปได้ด้วยดี จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในหลายๆด้าน ทำให้การงานของคุณนั้น ผ่านฉลุยอย่างไม่ยากเย็น แต่ปัญหาก็คือว่าการงานที่จะสำเร็จได้อย่างราบรื่นนั้นจะต้องมาจากตัวคุณเอง เพราะว่าคุณนั้นจะต้องเหน็ดเหนื่อยหรือจะต้องค่อนข้างที่จะลงไม้ลงมือในการทำงานด้วยตนเองหรือควบคุมดำเนินงานด้วยตนเอง ไม่ฉะนั้นแล้วคุณค่อนข้างที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการที่มอบหมายให้คนอื่นทำงานก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้นถ้าหากคุณอยากให้งานราบรื่นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็ขอให้คุณพยายามควบคุมดูแลหรือลงมือทำเองได้ก็จะเป็นการดี จะทำให้การงานของคุณนั้นสำเร็จลุล่วงและผ่านพ้นไปได้อย่างไม่มีอุปสรรค และจะทำให้คุณได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงอย่างเห็นได้ชัด ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนสิงหาคมนี้ ในเดือนสิงหาคมนี้ชาวลัคนาราศีเมษการเงินนั้นคุณค่อนข้างที่จะหมุนเงินค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียว คุณอาจจะวิ่งเต้นในการหาเงินทำให้คุณนั้นก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับการหาเงินค่อนข้างมาก แต่ก็ยังดีที่คุณวิ่งแล้วก็ยังจะสามารถมีเงินมีทองได้นำมาจับจ่ายใช้สอยได้ แต่อยากจะให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคนยืมเงินไปและไม่คืน หรือมีคนคดโกงเรื่องการเงินของคุณก็อาจเป็นไปได้ รวมถึงญาติพี่น้องอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณ ทำให้คุณนั้นจะต้องเดือดร้อนทางด้านการเงินที่เกี่ยวกับลูกหลานบริวารหรือญาติพี่น้องก็อาจเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนสิงหาคมนี้ ในเดือนสิงหาคมนี้ชาวลัคนาราศีเมษคนที่ยังเป็นโสดอยู่ คนที่ยังเป็นโสดอยู่ช่วงนี้คุณอาจจะมีการเดินทางไกล อาจจะทำให้คุณได้พบปะเจอเจอกับคนที่ถูกอกถูกใจก็อาจเป็นไปได้ อาจจะได้พบเจอเจอกับคนที่เป็นลักษณะของคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติต่างภาษาก็อาจเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นก็ขอให้คุณสังเกตดูว่ามีคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าหาคุณในช่วงนี้ได้เลยทีเดียว ในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีเมษของคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คุณจะมีการเดินทางท่องเที่ยวทำให้คุณนั้นสานสัมพันธ์ความรักของคุณได้เป็นอย่างดี ช่วงนี้คุณจะมีความสุขกับคนในครอบครัวพอสมควร แต่คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของ คนในครอบครัวโดยเฉพาะในเรื่องของบุตรบริวารต่างๆที่อาจจะทำให้ปัญหาของคุณค่อนข้างเหนื่อยกับการดูแลหรือค่อนข้างจะมีภาระเกี่ยวกับในเรื่องของคนในครอบครัวมากเป็นพิเศษแต่ระหว่างคุณกับคู่รักนั้นมักไม่ค่อยมีปัญหาต่อกันอาจจะมีปัญหาปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆแต่ทุกอย่างก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดี จะต้องระมัดระวังของในเรื่องของความเข้าใจผิดในบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้คุณรู้เรื่องอะไรแล้วก็อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจขอให้คุณพยายามค่อยๆหาข้อเท็จจริงบางทีคุณอาจจะเข้าใจผิดไปเองทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะหม่นหมองและเสียความรู้สึกไปเองเช่นเดียวกัน